เพราะฉะนั้นสิ่งที่มูฮัมหมัดได้กล่าวไว้ในกุรอานต้องเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าอย่างแน่นอนศาสตราจารย์คนนี้ยอมรับมีวิดีโอมีคลิปอย่างชัดเจน
It has been a great pleasure for me to help clarify statements in the Quran about human development. It is clear to me that these statements must have come to Muhammad from God or Allah, because almost all of this knowledge was not discovered until many centuries later. This proves to me that Muhammad must have been a messenger of God or Allah.
อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานเกี่ยวกับการกำเนิดมนุษย์กำเนิดทารกขั้นตอนการกำเนิดทารกอัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อัลมุมินมุมินูนคร่าวๆก็คือว่าอัลลอฮ์ให้อสุจิเข้าไปผสมกับไข่ของผู้หญิงจากอสุจิอัลลอฮ์ให้กลายเป็นเขาเรียกว่ากลายเป็นคล้ายๆปลิงตัวปลิงตัวออกมาจะเป็นปลิงปลิงที่ดูดเลือดอัลลอฮ์ได้สร้างอสุจิให้ทำให้อสุจิกลายเป็นอาลักอาลักก็คือเหมือนปลิงตัวเหมือนปลิงแล้วก็ดูดเลือดแล้วก็ยึดติดเกาะติดถ้าเป็นน้องปลิงเนี่ยเวลามันดูดเลือดมันก็ต้องเกาะติดกับผิวหนังเราใช่ไหมเกาะติดกับผิวหนังเราเกาะติดไม่พอดูดเลือดอีกต่างหากอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ได้ทำให้อสุจิเข้าไปในมดลูกและให้อสุจิกลายเป็นเหมือนลักษณะอย่างเงี้ยหมายความว่าเป็นตัวคล้ายๆปลิงนักวิทยาศาสตร์เอากล้องจุลทรรศน์ส่องมองเห็นด้วยมองไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องการวิวัฒนาการทารกในครรภ์ของมารดาส่องไปเนี่ยเห็นชัดเจนว่าเป็นตัวแบบปลิงเลยแล้วก็เนี่ยทารกที่จะเกิดมาเป็นเด็กในอนาคตเนี่ยเกาะติดกับมดลูกของมารดาตัวเองเกาะติดไม่พอแถมยังอะไรดูดซึมสารอาหารจากแม่อีกต่างหากตรงกับที่กุรอานได้บรรยายเอาไว้เลยใช้คำว่าอาลักอาลักคือมีลักษณะแบบปลิงอาลักแปลได้ก็คือเป็นเหมือนลักษณะแบบสิ่งที่ติดเกาะยึดเกาะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็ดูดสารอาหารจากแม่มาหลังจากนั้นอาลักอัลลอฮ์ทำให้กลายเป็นก้อนเนื้อหลังจากเนื้ออัลลอฮ์ได้ทำให้เนื้อกลายเป็นกระดูกและก็เนื้อหุ้มกระดูกหลังจากนั้นอัลลอฮ์ได้เป่าวิญญาณให้มาลาอิกะฮ์มาเป่าวิญญาณขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์เนี่ยผมเล่าคร่าวๆเนี่ยนะจากอสุจิกลายเป็นอาลักเป็นปลิงเป็นตัวเกาะติดจากอาลักที่เป็นภาษาอาหรับใช้คำว่าอาลักเนี่ยปลิงสิ่งเกาะติดเนี่ยกลายเป็นก้อนเนื้อเนื้อกลายเป็นกระดูกแล้วก็มาเนื้อหุ้มกระดูกแล้วก็ <coughs> อัลลอฮ์เป่าวิญญาณให้มีชีวิตหลังจากนั้นขั้นตอนที่กล่าวมาทั้งหมดไม่มีมนุษย์คนไหนเมื่อ 1,400 ปีสามารถบรรยายโดยไม่ผิดพลาดเลยแม้แต่น้อยนักวิทยาศาสตร์ในสมัยอริสโตเติลหรือเพลโตมีพูดบางคร่าวๆผิดผิดถูกถูกเดาเดาสุ่มสุ่มถูกผิดถูกผิดแต่มูฮัมหมัดอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ไม่มีอาจารย์ไม่มีอาจารย์ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์จะมาเลือกอันนั้นถูกอันนั้นผิดไม่เอาเอาของถูกมาใส่ไม่มีอย่างนี้มูฮัมหมัดพูดเกี่ยวกับการกำเนิดทารกเนี่ยตั้งแต่ต้นถึงยันจบเนี่ยถูกหมดเลยนักวิทยาศาสตร์ชาวแคนาดาดร.กิตมูร์เนี่ยที่เป็นคริสเตียนเนี่ยแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการกำเนิดทารกได้ยืนยันสิ่งที่คัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวเอาไว้โดยเขียนหนังสือออกมาอีกเล่มหนึ่งการพัฒนาการของตัวอ่อนในครรภ์มารดาที่กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานเขียนเองเลยและยืนยันเอาไว้เลยว่าสิ่งที่กุรอานได้กล่าวเกี่ยวกับการกำเนิดทารกเนี่ยนะถ้าพวกท่านถามผมเมื่อ50ปีที่แล้วหรือเมื่อ100ปีที่แล้วผมไม่มีทางตอบได้เลยเพราะอะไรก็เพราะว่าวิทยาศาสตร์ในเรื่องการกำเนิดทารกรู้ว่าขั้นตอนกำเนิดทารกเป็นยังไงเพิ่งจะเจริญเมื่อไม่นานมานี้เอง เป็นสิ่งที่เกาะติดกับผนังมดลูกจะมีลักษณะคล้ายปลิงด้วยแล้วก็จะกลายเป็นเนื้อหุ้มกระดูกขั้นตอนการเกิดทารก เป๊ะเลยนักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าเป๊ะเลยตรงกับที่วิทยาศาสตร์ค้นพบเลยเป็นแฟกต์เป็นความจริงเลย
Muhammad could not have known these facts about human development in the 7th century because most of them were not discovered until the 20th century. This is a leech, and this is the human embryo about 23 days. I think you have to agree that the similarity between these structures is amazing.
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มูฮัมหมัดได้กล่าวไว้ในกุรอานต้องเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าอย่างแน่นอนศาสตราจารย์คนนี้ยอมรับ มีวิดีโอมีคลิปอย่างชัดเจน
It has been a great pleasure for me to help clarify statements in the Quran about human development. It is clear to me that these statements must have come to Muhammad from God or Allah because almost all of this knowledge was not discovered until many centuries later. This proves to me that Muhammad must have been a messenger of God or Allah.
เพราะฉะนั้นคำถามคือใครจะเป็นผู้บอกข้อมูลเกี่ยวกับการกำเนิดทารกอย่างถูกต้องตั้งแต่ต้นจนปลายยันจบไม่ผิดเลยแม้แต่ขั้นตอนเดียวเลยนะโดยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องใช้กล้องจุลทรรศน์มองใครจะเป็นผู้ให้ข้อมูลตรงนี้กับมูฮัมหมัดและเอามาบอกในกุรอานได้ถูกต้องที่สุดใคร ผู้ที่สร้างมนุษย์